สวัสดีครับผมพบกับ ช่างนนท์อีกเช่นเคยนะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เจ้าเยียครับลูกเพาะครับนี่ ลูกเพาะครับเป็นพม่าครับ พม่ายืนฟันนะครับไม่ใช่ล่อครับไม่เอาล่อครับอันนี้ลูกผสมไป7 เดือนครับ เช็คดูเลยครับสองครั้งครั้งแรก9 นาทีครับ ตีคู่ต่อสู้บอดครับ9 นาที บอดเลยครับครั้งแรก นะครับ ใหม่ๆครับไก่7 เดือน มันคอยังไม่เต็มนะครับเป็น ไก่กระเทยไก่เยีย พิกัด25 26 26รอยกลางรอยสูง รอยกลาง ลูกเพาะนะครับ ครั้งที่2ได้20 นาทีครับคู่ต่อสู้ไม่ถึง18 นาทีคู่ต่อสู้จับออกครับ ตัวนี้เป็นไก่ลงแดงนะครับ18 นาทีครั้งที่2ซ้อมนี่ฮะเจ็บแค่นี้18 นาที คู่ต่อสู้ใหญ่กว่านะครับมีคลิปให้ดูนะครับ แต่ผมอัดไว้10 นาที ไม่รู้จะส่งให้ดูได้ไหม ไก่บ้าตีด้านหน้าครับแข้งหน้าไวมากครับด้านหน้าไม่ล่อนะครับย้ำไม่ล่อเป็นไก่บ้าบูเดินตีครับ เก็บขา แล้วเก็บขา ลูกเพาะนะครับ ตัวนี้ครับ ไก่เดือยตุ่มๆครับ เทยไก่กระเทย ตัวเมียมี2 ตัวครับ แต่ตัวนี้ตัวหนึ่งขังไว้นี่ครับ ตัวหนึ่งมาหยอก 5 นาทีก็อ่อนครับเลยยกออกตัวนี้เก่งครับตัวนี้ นี่ครับเจ้ากระเทย เคยไม่เคยนอกใจ ยังใหม่เลยนะครับ ลูกเพาะนะครับ ตรงนี้ เช็คสนุก ไก่ใหม่ อุ้ยอุ้ย เจาะซูจิตะ มันขมิ้นนะครับสมานแผล โอเคเรียบร้อย นี่ครับ จับสวยนะครับปีก กล้องมันไม่เห็น นี่ครับปีก เต็มอยู่นะครับ นี่ปีกมันเต็มอยู่ เต็มอยู่ครับยังใหม่นะครับใหม่ เทย นะชัดนะ สวยครับตัวนี้ วงแดงครับดอกบาตีครับทีละสาม เป็นไก่แข้งเป็นไก่เดินหยิบไวมากครับ ตีลึกตีเจ็บ ตีแรงแต่ ไม่ดังปีครับเสียงเนื้อเลยครับตีเนื้อตรงนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาคู่มันให้ดู นี่ครับ คู่เกิดอีกตัวนะครับลูกเพาะ นี่ครับเหมือนกันเลยครับ ตัวนี้เป็น คางได้บนได้ล่างได้ จับไม่สวยดูไปโดนอะไรมาดิ โดนตะปู คู่เกิดครับเกิดขนาดนี้ ลำโตตัวนี้ เก็บขาแบบ คนหลัง นะครับ ตัวนี้224ครับ สวยนะครับเธอ นี่ครับ ลูกเพาะอีกตัวครับ มีแววครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ล่อนะครับตัวนี้เป็นไก่ยืนยิงเหมือนกันครับ แต่นี้ชอบหน้าคางครับลำโตมาก ครับ สวยครับ ไก่ใหม่ครับ ฝากติดตามช่องเล็กๆด้วยนะครับ ตัวนี้ ราคาดีก็ปล่อยครับปล่อยทั้งสอง แต่ว่าผม กว่าจะเพาะมาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับแม่ไก่นี้ นำเข้ามาก็สูงเหมือนกันนะครับ ฝากติดตามนะครับ มือใหม่หัดเลี้ยงนะครับนักรบยกละ1,100ไปแล้วครับ